สวัสดีครับ อยู่กับผมครับชาเชี่ยวชาญครับ บอลสองวันนี้ไม่มาตามทรงเลยนะครับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ คู่เมื่อคืนนะครับที่ให้ไปนะครับเป็นตัว preview นะครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับยันเสมอทางด้านเบิร์นลีย์ครับทีมจ่าฝูงครับไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับพลาดเป้าไป สอง วันติดแล้วนะครับ ก็กราบประทานโทษผู้ติดตามด้วยนะครับ บอลไม่มาตามทรงจริงๆนะครับนะ ส่วนวันนี้ครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามครับที่เข้าตาเป็นพิเศษนะครับ มาแก้ไขให้นะครับ ก็ไปที่ทางด้านศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ เช่นเดิมครับเป็นทางด้านออกฟอร์ดครับทีมอันดับ สิบแปด ของตารางครับแข่ง สี่สิบ แมตช์นะครับมีอยู่ สี่สิบห้า แต้มนะครับเปิดสนามคัสตานสเตเดียมครับพบการมาเยือนของทาง คิว พี อาร์ ครับหรือว่า Queen's Park Rangers เองครับทีมอันดับ สิบหก ของตารางครับแข่ง สี่สิบ แมตช์นะครับมีอยู่ สี่สิบหก แต้มครับผลงานการเจอกันครับนัดล่าสุดนะครับของทั้ง สอง ทีมนะครับ คิว พี อาร์ ครับเล่นในบ้านครับชนะทางด้านออกฟอร์ดนะครับไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งฤดูกาลแรกครับส่วนฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับของทั้ง สอง ทีมนะครับออกฟอร์ดใน ห้า เกมที่ผ่านมาครับชนะ สอง ครับเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ครับเกมล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านครับเอาชนะท่านเชฟยูครับรองจ่าฝูงครับไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้าน คิว พี อาร์ นะครับ ห้า เกมที่ผ่านมาครับยังชนะใครไม่ได้เลยครับโดยที่ทางด้านเสมอ สอง เกมครับแล้วก็แพ้ สาม เกมครับเกมล่าสุดนะครับพวกเขาดิเสมอกับทางคาร์ดิฟครับไปที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับเราไปดูกันที่ทางด้านสภาพทีมความพร้อมกันนิดนึงครับเริ่มที่ทางด้านออกฟอร์ดครับเจ้าบ้านครับเกมวันนี้ก็จะไม่มีท่านเอลเลสมัวครับกับทางด้านแม็กฟิลิปนะครับที่มีอาการบาดเจ็บครับส่วนนะครับทางด้านเกรฟรีนะครับก็ยังต้องรอทดสอบความฟิตนะครับก่อนลงสนามครับซึ่งเกมวันนี้ก็จะปรับทัพเล็กน้อยครับก็จะส่งท่านอเล็กซ์มาตรอมนะครับลงเล่นหน้าต่ำแทนทางด้านโอเล่โรแมนยี่นะครับโดยมีทางด้านมาร์คเฮนรินะครับยืนไปทางด้านหน้าเป้าครับเป็นตัวจบสกอร์ครับส่วนแดนกลางก็จะมีทางด้านซิลิกี้เดมเปเล่ครับกับทางด้านฟาเซต้านะครับเป็นตัวสนับสนุนอีกแรงหนึ่งครับส่วนด้าน คิว พี อาร์ ครับเกมวันนี้ครับจะไม่มีท่านชันเซล่าเจคเลียมคาสตอเตอร์ครับฮาเวเรสนะครับรวมถึงด้านอัฟริฟลอยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับในส่วนทางโกกิซาโตะนะครับนักเตะญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็พลาดลงสนามครับเนื่องจากติดโทษแบนนั่นเองครับทำให้เกมวันนี้ครับตัวเลือกนะครับคัดสรรนะครับนักเตะที่ลงสนามนี่ดูน้อยลงไปนะครับในการจัดเซตนะครับขุมกำลังวันนี้ก็จะส่งทางคาราโมโกเดมเปเล่ครับออกสตาร์ทยืนไปทางหน้าเป้าครับโดยมีทางด้านลูคัสเอเดอร์เซนนะครับเป็นตัวสนับสนุนในเกมแดนกลางนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับในเรื่องของการตกชั้นนะครับโดยที่ทางด้านออกฟอร์ดนะครับนำห่างทางด้านโซนแดงอยู่ที่สี่แต้มนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับนำห่างโซนแดงอยู่ที่ห้าแต้มนะครับสถานการณ์ในลีกนะครับจึงไม่ปลอดภัยนะครับในเรื่องของการตกชั้นของทั้งสองทีมนะครับช่วงหลังครับเจ้าบ้านในผลงานดูดีขึ้นนะครับยิ่งกับเกมในบ้านของพวกเขาแล้วครับโอ้โหชนะสองเกมติดนะครับเกมล่าสุดนะครับพวกเขานี่เพิ่งตบทางด้านรองจ่าฝูงครับอย่างท่านเชฟยูมาหมาดนะครับทำให้ความมั่นใจนะครับกลับมานะครับส่วนทางด้านนะครับ คิว พี อาร์ นะครับผลงานช่วงนี้นะครับออกทะเลไปไกลเลยครับยิ่งกับการลงเล่นในเกมเยือนนะครับนอกบ้านทีไรในโอ้โหแพ้รวดถึงหกเกมติดแล้วนะครับดังนั้นเกมวันนี้ครับภาษีนี่เจ้าถิ่นนี่ดูดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็นเกมการเล่นในบ้านนะครับที่ผลงานดูดีขึ้นนะครับรวมถึงได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับแล้วก็อย่างที่สามก็คือยังไม่รอดในการตกชั้นนั่นเองครับก็ต้องเร่งแล้วนะครับสำหรับเจ้าบ้านครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้าน อ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดครับในแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษได้เลยนะครับ ในส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะได้คู่เพิ่มเติมนอกเหนือมากกว่านี้ครับฝากไว้ด้วยครับชมรมฟุตบอลครับทางเข้าครับใต้โปรไฟล์นะครับหรือว่าทางด้านใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ให้นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้กำลังใจด้วยนะครับในส่วน เอฟ ซี ท่านใดนะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดครับที่ดูคลิปนี้อยู่ครับเชียร์ทีมไหนนะครับอย่าลืมครับพิมพ์มาบอกด้วยครับที่ทางด้านใต้คอมเมนต์ครับแลกเปลี่ยนทัศนะมุมมองกันครับ